สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่ง เรื่องคนละครึ่งรอบเก็บตกใครมีสิทธิ์บ้าง ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะรอบเก็บตกจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 หรือก็คือวันพรุ่งนี้ เริ่มลงทะเบียนได้เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งหรือ www.konlakhrueng.com นะครับโดยคนละครึ่งรอบ2นี้จะมีสิทธิ์ให้ลงทะเบียนประมาณ 2.3 ล้านสิทธิ์ผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้จะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อนนะครับหรือเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนแต่ไม่สำเร็จจึงถือเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการต้องเป็นประชาชนสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันลงทะเบียนมีบัตรประจำตัวประชาชนและไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็มาอัปเดตข่าวคนละครึ่งและมาย้ำเตือนสำหรับผู้ที่สนใจรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับว่าพรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายน 2563 เตรียมตัวให้พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังบัตรดูให้ดีๆนะครับ2หลักแรกจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษส่วนที่เหลือจะเป็นตัวเลขนะครับถ้าเป็นไปได้ต้องรีบลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับเพราะมีคนสนใจลงทะเบียนเยอะมากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ผมก็ขอให้ลงทะเบียนสำเร็จกันทุกคนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ